สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มากินหมี่ซั่วกันค่ะทุกคน หมี่ซั่วค่ะทุกคนน่ากินไหมคะนี่หมี่ซั่ว วันนี้คิดอยากกินหมี่ซั่วค่ะ ก็ใส่ไก่ใส่กุ้งใส่ผักค่ะทุกคน นี่ไปซื้อเส้นหมี่มา เดี๋ยวจะให้ดูยี่ห้อ นี่ค่ะยี่ห้อนี้ค่ะเส้นหมี่ อร่อยค่ะเส้นเหนียวนุ่มดีค่ะทุกคน เราก็เอาเส้นไปลวก ลวกเสร็จแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็มาผัด ผัดใส่ผักใส่ไข่ใส่หมูใส่ไก่ใส่ กุ้งตามที่เราอยากกินก็ปรุงรสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลน้ำปลาพริกไทย ตามชอบนะคะทุกคนเนี่ย น่าทานไหมคะทุกคนหมี่ซั่วอร่อยอร่อยจ้า ผัดร้อนๆเลย ใครหิวข้าวมากินบ้านป้าทัดนะคะ นี่ใกล้ได้แล้วค่ะ ผัดเยอะไปเดี๋ยวเส้นมันเละค่ะทุกคน แต่ ที่ผัดนี่ให้มันแห้งหน่อย ให้ผักมันสุกอืมเห็นไหมคะทุกคน หมี่ซั่วยั่วๆจ้า ได้กลิ่นไหมคะทุกคนอืม สีสันสวยงามค่ะน่าทานค่ะทุกคน มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ช่วงนี้ป้าก็งานยุ่งๆค่ะไม่ค่อยได้ลงคลิปลงก็คลิปสั้นๆค่ะทุกคนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกันเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าทัดthatawan Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you so much my all friends for watching my video. See you next time. Bye.